สวัสดีขอรับ
สวัสดีเจ้าค่ะ วันนี้ก้าวและแก้วจะนำทุกท่านเยี่ยมชมอำเภอบางระจันกันนะเจ้าค่ะ สถานที่แรกที่เราจะไปเลยก็คือ วัดพระปรางชันสูตรเจ้าค่ะ ภายในบริเวณวัดนี้จะมีพระปรางศิลปะแบบอยุธยาตอนต้น ซึ่งสันนิษฐานกันว่าสร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช องค์พระปรางสูงประมาณ 15 เมตร ก่อด้วยอิฐสูงชะลูดคล้ายฝักข้าวโพด ฐานเตี้ยภายในกลวง มีคูหาสี่เหลี่ยมจัตุรัส และจิตรกรรมบนผนังคูหา แต่ปัจจุบันร่องรอยจิตรกรรมฝาผนังได้ลบเลือนไปแล้ว ส่วนด้านหลังพระปรางยังมีวิหารเก่าแก่แบบอยุธยาร่วมอยู่ด้วยเจ้าค่ะ
ถัดมาอีกนิด ไม่ใกล้ไม่ไกลกันเลยนะขอรับ ก็จะมีโบราณสถาน เตาเผาแม่น้ำน้อย ตั้งอยู่ในบริเวณวัดพระปราง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ และโบราณคดีอันทรงคุณค่า โดยบริเวณนี้จะพบเตาเผาโบราณจำนวนมาก โดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญว่า อดีตพื้นที่บริเวณนี้เป็นแหล่งชุมชนที่มีผู้อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เป็นศาสนสถานเก่าแก่ สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ปกครองสุโขทัยเลยนะขอรับ
และที่ทุกท่านเห็นอยู่บริเวณนี้นะเจ้าคะ ก็คือลำน้ำแม่ลา
อ๋อ นี่ใช่ไหมน้องแก้ว ที่มาของปลาช่อนแม่ลา ขอบคุณทุกท่านที่มาเที่ยวสิงห์บุรีกันนะขอรับ
เที่ยวสิงห์บุรีกันให้สนุกแล้วอย่าลืม กลับมาเที่ยวสิงห์บุรีกันอีกนะเจ้าค่ะ